สรุปว่าคราบเลือดเนี่ยเป็นคราบเลือดมนุษย์ และในทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่เขากำหนดชื่อขึ้นมา เขาเรียกว่ายูโรเลียนอินเดียน และไม่ใช่เลือดของ น้องแตงโม และผ้าดังกล่าวก็ไม่ใช่เป็นผ้าผืนเดียวนะครับที่ปรากฏกับน้องแตงโมเนื่องจากในทางสืบสวนเนี่ยเราพบว่ามีร่องรอยการขาด และถ้าคิดว่าทำพยานหลักฐานเท็จตรงนี้ขึ้นมา ผมเรียนว่า ผมไม่ปล่อย เดี๋ยวผมจะให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกราย กราบเรียนสื่อมวลชนที่เคารพครับ ผมว่าที่ร้อยตรีธนกฤต จิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม วันนี้ได้รับมอบหมายจาก ท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ให้นำทีม สถาบันนิติวิทยาศาสตร์และกรมสอบสวนคดีพิเศษ ชี้แจงประเด็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่กรรมาธิการ สิทธิมนุษยชน โดยท่านสมชายแสวงการและคุณหญิงหมอ พรทิพย์โรจนสุนันท์ได้ ยื่นหีบห่อซึ่งเป็นวัสดุที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของคดี น้องแตงโม ซึ่งภายในหีบห่อก็ปรากฏว่าเป็น ผ้าสีขาว สรุปว่าคราบเลือดเนี่ยเป็นคราบเลือดมนุษย์ และในทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่เขากำหนดชื่อขึ้นมาเขาเรียกว่าคราบเลือดที่ปรากฏเนี่ย เขาเรียกว่ายูโรเลียนอินเดียน นะครับเพราะฉะนั้นไปคิดเอานะครับว่าคนที่ที่ส่งมาเป็นยังไงและไม่ใช่เลือดของ น้องแตงโม และผ้าดังกล่าวก็ไม่ใช่เป็นผ้าของ ผืนเดียวนะครับที่ปรากฏกับน้องแตงโมเนื่องจากในทางสืบสวนเนี่ยเราพบว่ามีร่องรอยการขาดอยู่เดี๋ยวผมจะเอาภาพเนี่ยให้ดู เส้นผมยืนยันได้เลยครับเป็นเส้นผมผู้ชาย นะครับก็ยังคงเป็นลักษณะเดียวกันหรือตัวเดียวกันกับคราบเลือดนั่นเขาเรียกว่ายูโรเลียนอินเดียนเหมือนกันนะครับแล้วคราบดินที่เรามีการนำมาเปรียบเทียบนะครับก็พบว่า มันไม่ใช่ดินทราย ที่ตรงกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นในแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ สิ่งที่จะบอกต่อก็คือว่าการกระทำดังกล่าวของคนที่นำมาเรื่องนี้ ฝากพี่น้องประชาชนให้รับทราบว่า มันทำให้เกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่จะต้องมานั่งทำงาน แล้ว สืบสวนเรื่องนี้เนี่ย มีค่าใช้จ่ายที่ต้องเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากแต่ถ้าคิดว่าทำพยานหลักฐานเท็จตรงนี้ขึ้นมาผมเรียนว่า ผมไม่ปล่อย เดี๋ยวผมจะให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกรายเดี๋ยวผมให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนได้เห็นสักนิดหนึ่งว่า ภาพที่ปรากฏภาพนี้นะครับ ถ้าจากที่วงกลมไว้ตรงนี้เนี่ย ผมทราบมาว่า ผ้าดังกล่าวมีร่องรอยการ ฉีกขาด อยู่สองรอย นะครับ ถ้าขยายมุมกว้างมาก็จะเห็นว่ามีรอยจริงสองรอย แต่ปรากฏว่าผ้าผืนดังกล่าวที่นำไปโชว์เนี่ย ไม่พบว่ามีร่องรอยการขาดใน บริเวณ ใกล้สะโพกน้อง ขออนุญาตนำรูปน้องนี้มาเพราะว่ามีเจตนาต้องการจะชี้แจงให้กับทาง พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ทางประชาชนได้รับทราบว่ามันมีการสร้างพยานหลักฐานเท็จขึ้นมาแล้วในเวลานี้ ครับด้านนี้คือรูปครั้งแรกที่มีคนส่งมาให้ผมจากต่างประเทศ จะสังเกตเห็นว่าเป็นผ้าขาว แล้วไม่มีร่องรอยเรื่องของสีขุ่นมัวเลย แต่ภาพดังกล่าวที่ส่งมาที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์นั้น มันเป็นร่องรอยเหมือนนำผ้าไปแช่ไว้ นำผ้าไปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ผ้าตอนที่เขามาลองใส่ให้ให้ให้พวกเราได้ดูจำได้ใช่ไหมครับ ผ้ามันพลิ้วทิ้งสวยงาม แต่ผ้าที่ปรากฏอยู่ในสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย ผ้ามันไม่ใช่เป็นผ้าพลิ้วทิ้ง แล้วผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องมาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็นคนส่ง แต่ผมก็ไม่ได้ไปยืนยันนะครับว่าเขาเป็นคนส่ง ก็เดี๋ยวให้ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษฝ่ายต่างประเทศก็ประสานไป นะครับ เพราะถ้ามันไม่ใช่อันนี้มันก็เป็นเรื่องการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในต่างประเทศก็กล่าวโทษได้นะครับ
ในส่วนที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเราได้รับเรื่อง เรื่องนี้ไว้ทำการสืบสวน ว่าเป็นกรณีฆาตกรรมหรือไม่นะครับ ก็ขอสรุป ว่าณบัดนี้นะครับผลการสืบสวนของเราที่ได้ทำไปหลายอย่างหลายประการ เป็นลักษณะคำร้องที่เลื่อนลอย ไม่มีพยานหลักฐาน มีแต่ข้อเท็จจริงที่ เขาเชื่อ แล้วก็คิดเอาเองว่าเป็นอย่างนั้น ประเด็นอย่างนี้นะครับมันจะทำให้กระบวนการสอบสวนต่อไปมีปัญหาถ้าเกิดมีใครไม่เห็นด้วยแล้วดำเนินการแบบนี้นะครับเพราะมันไม่มีหลักฐาน ที่จะมายืนยัน นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะการมาร้องทุกข์ยืนยัน การมากล่าวโทษยืนยันระบุบุคคลเลยว่าเป็นผู้กระทำการฆาตกรรม ผม มีความเห็นได้ว่า นั่นเป็นการหมิ่นประมาทกล่าวหาเขา ให้ได้รับความเสียหายนะครับก็เป็นเรื่องที่ทางผู้ที่ได้รับความเสียหาย สามารถใช้สิทธิดำเนินการทางศาลได้นะครับ